ป่นปลาทูพี่น้อง ป่นแห้ง <coughs> ป่นแห้ง
มากินกินข้าวกันพี่น้อง ป่นปลาทู
มื้อนี้ป่น
อันนี้ก็ไอ้ก้อยก้อยเขือเหลือง
เสียเหลือง
ก้อยเสียเหลือง <laughs> กับบ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง นี่กินมากินข้าวกันแซ่บๆกันคือเก่า อือหือ อืม ผักแป้น
มีก้าง
เขาเศร้าเขาง่ายพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสายแล้วพ่อใหญ่ตุ้ยขายของแล้วก็ เพิ่งเลิก ลูกโดด อือหือ อืม
หยาบเนาะ
กรอบอยู่ อืม ชอบแบบ เสือขึ้นพี่น้อง อืม เขือเทศ เขือเทศหน่วยใหญ่ อือหือ
อืม
ทำทำ อืม โดนๆกินแซ่บเด้อ ป่นแห้งพี่น้องป่นแห้งพ่อใหญ่ตุ้ยบ่ได้ป่นน้ำเด้ออืม
อย่าว่าป่นต้องว่าแจ่ว
แจ่วปลาทูติ
อืม คันป่นต้องใส่น้ำ
อืม อืม ของจริงๆเรื่องของ น้ำเขียวเทศ อืม <coughs> ผักปลอดสารพิษพี่น้อง งาม ผักแป้น ปลูกเตี้ยเดียวพี่น้องผักกัน อืม ผักแป้น ปลูกแล้วก็ตัดกินแล้วก็ปงขึ้นอีกตัดกินปงขึ้นน้ำเรื่อยๆ
คุ้มคุ้มเลย
คุ้มปลูกเตี้ยเดียว หยาบปะ อืมครับ อืม ปีนปีนไม่เอา หนังน้อยมัน
ไปดูนั่นจะถึง มันไปอ่ะ
ไปไปใต้เห็น
ตอนเขามานั่งกินเนี่ยมั้ง
อืม วิธีก้อยบักเขือคืนเนาะพี่น้อง แล้วพอนี้ตุ๋ยบอกสูตรล่องล่องก็ไปเฮ็ดกินเบิ่ง จาก เอาก้อนทุบเอาในมันออก เอาเม็ดออกหมดแล้วเราก็ไปล้างน้ำดีๆ ล้างน้ำแล้ว สาดแล้วเอาเกลือใส่ ชูรสใส่หน่อยหนึ่งบีบมะนาว ยอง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  มือคันคัน โอ้โห แค่เนี้ย อืม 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 ทำง่ายๆแต่ว่าอร่อย พี่น้องเห็นเห็นตัวปลาทูมัน <laughs> ถึงปนถึงตัวตัวมากินพร้อม
บ่อนบ่แดดแต่ว่าหั้งร้อนมันอ้าวอะ บ่ลม
ฝนสิตกดิคือบรรยากาศสิ ครึมๆบ่แดดพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นเอาเอา อือหือครับ อืม กระเทียม อืม กินข้าวจนสิอิ่มแล้วลืมจวดพี่น้องเอ้ยบัด อืม อ๋อจังน้อย เอาบ่หลายดอกพี่น้อง พอกินข้าวคล่องๆนี่ล่ะ โอ้ เขาเจ้าแป้งหยังเฮ็ดเนาะ มันคือเนียนอนแท้ อือหือครับ อืมกรอบ
เจ็บเจ้า